ใดก็เอาบ่าวเก้าเอ้ย
โดยโดย
บ่ได้ว่าสิมาจัดมาจ้อเพื่อสร้างแก้วเพิ่นสิเฮ็ดทั้งนั้น ได้มื้อละรถก็เอาเนาะผู้เป็นพ่อเฒ่าก็ได้
ว่าดอกได้มื้อละรถ
อ้าวจังเทื่อเฮาค่าก็เอ้ยมื้อนี้ค่าเลยก็
โดยโดย
บ่ได้เฮ็ดอันนี้ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกันอีกแล้วคือเก่าคือเดิมนั่นแหละมาพบกับสาวบุญมามื้อนี้ก็สิมาอัปเดตเบิ่งทางอันเฮือนน้องไอเดียเนาะว่าทางเบาเก้าเพิ่นถมฮอดไซหรือว่า เพิ่นสิถมมื้อละเท่าใดหรือว่าจักมื้อเนาะสิแล้วเดี๋ยวสิไปถามทางเบาเก้าว่า เพิ่นสิสามารถกะได้ว่าจักมื้อเนาะสิถามเพิ่นลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่เป็นหยังค่อยเฮ็ดค่อยไปได้มื้อละรถสองรถก็เอา บ่ได้เร่งบ่ได้รีบเนาะเพื่อทางสร้างแก้วเพิ่นสิเฮ็ดทางเฮือนน้องยืนก็ ให้ทางบ่าวเก้าเพิ่นค่อยเฮ็ดค่อยถมไปมื้อนี้หลังหนึงมื้ออื่นหลังหนึงเดี๋ยวมันก็แล้วเองเนาะ ค่อยเป็นค่อยไปพุ่นแหละทางบ่าวเก้าเพิ่นก็ขุดขี้ดินอยู่ผู้อยู่ป่าผู้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสาบุญสิพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งไปชมนำกัน ว่าทางบ่าวเก้าเพิ่นถมได้ส่ำใดแล้วพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้ก็บ่เห็นตะเว้นเด้อมื้อนี้มืดฟ้ามืดฝน โอเคพี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเฮาสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันว่าบอนเบาเก้าเพิ่นผู้แหละขุดขี้ดินอยู่แล้วเฮาสิไปถามเพิ่นว่า เพิ่นสิกะสิลองถามหยอกเพิ่นว่าจักมื้อเนาะเพิ่นสิสามารถถมแล้วนี่เพราะมันมีอยู่4ห้องพี่น้องเอ้ยโอเค เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งไปชมนำกัน ไปเบิ่งบอดทางเบาเก้าเพิ่นขุดขี้ดินพูนพี่น้องเอ้ย นี่เฮาก็มาทางอัน เข้ามาก่อนมาหาทางประตูก่อน สบายดีเด้อประตู
โดยสบายดี
โดยเป็นจั่งใดเด้หูตาเนาะ
อยู่แบบนี้แหละสบุญพอไปพอมาแบบนี้แหละ
ฮะ บ่ได้เจ็บบ่มื้อนี้
เจ็บก็เจ็บอยู่เจ็บแบบว่าบ่รุนแรงหั้นนะ
บ่ได้กินยาบ่ประตู
กินก็ยามแลงยามนอนนะสบุญนะ
โอ้หยอดอยู่บ่
หยอดตลอด
นั่นแน่เจ้าแข่งแดดหลายย่างใช้หันใช้นี่อยู่ พักผ่อนอยู่เพิ่นเว้าอยู่
ยามมื้อหนึ่งหั้น เพิ่นแนะนำให้หยอดสี่เทื่อตอนนี้
นั่นแหละนั่นแหละ
และยามแลงก็
เพราะว่า อีกอย่างมันแดดเด้ มื้อนี้ใครอยู่มื้อนี้มันบ่แดด
อายุ
โดยเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งทั้งเบาเก้าเพิ่นก่อนเด้อ
มัน โดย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 
มันสิไปเลาะเบิ่งทางเฮือนเพิ่นซะก่อนจักหน่อย
โดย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 
นี่เฮาก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะ เฮือนมี4ห้อง เฮาก็จ้างทางเบาเก้าเพิ่นถมให้ นี่โอ้นี่เด้ เพิ่นถมมื้อนี้ หาก็ได้ส่ำนี้ โอ้นี่ยังบ่ทันได้เต็ม โอ้เดี๋ยวสิไปเบิ่งบ่อนเพิ่นขุดขี้ดินก่อน ไปตามป่าตามดอนเนาะ ดินบ่อนที่ว่าบ่าวเก้าขุดเอานี่ก็ถือว่าเป็นเจ้าของเพิ่นถือว่ามีน้ำใจ มีน้ำใจหลายเติบอยู่เพราะว่าเจ้าของเพิ่นอยู่สวรรค์พุ่นแหละแต่ว่าบ่าวเก้าเพิ่นขอเพิ่นก็ให้ ก็เพิ่นก็ให้ขุดแบบว่าดินบ่อนใดมันนูน ก็ขุดเอาพุ่นน่ะนี่แบบดินโพนดินหยังแบบนี้แหละ เพิ่นก็หาขุดเอา ก็ถือว่าเพิ่นก็ มันยังไผลำกี้นี่ ฮะสวัสดีด้วยล่ะ
สวัสดีก่อนลูก
มันยังได้ยังอะนะ
ไปเฮ็ด
โอ
สวัสดี้
โดยไผลำกี้นี่
ลำบะชองผักกาดโลดนำมาจับนำมาจับขูดหลัง
โอ้โดยพระนามจับพูดลัง โอ้โทษละว่าเต้นตอดบ่วะ <laughs> มาให้กำลังใจพ่อบ่
โดยฉันเนาะ โดย
เกิบคือบ่ถือลูก อาแข่งลูกเป็นหยังสาวลื่น
ล่มว่านนี่นะ ล่มทูใช่ไหม
นี่ไปพาลูกเมื่ออาบน้ำมันยังคือมีแต่ขี้ดินขี้ดอนแท้อันนี้
ลงน้ำในนองกันเลย
โอ้ยไปจะได้มันสิคัน เมื่ออาบน้ำพาลูกมาอาบน้ำกันเดี๋ยวเบิ่งข้างพ่อเจ้ากัน สบายดี
สบายดี
โดยเอาโฟตู้กันเลย มันยังเอานี่มาฟังบ่นี่
เลย
ฮะ แล้วว่า
มาบ่ได้ฟังซ้ำลูกลำให้ฟังละย่าเอ้ยปิดเลย
โอ้แน่ดีแล้วมีวิทยุในตัว <laughs> ได้จักลังเลยมื้อนี้
ได้หาก็ได้ห้ารถ หกรถนี่
โอ้คันสองคันสิไว้อยู่เนาะ
เลย
สองคันคือเก่าและสองคนขุด
สองคนเฮ็ด
เอาคันเดียวนี่แหละไปเอาลงเบิดก็เที่ยวมาเอาคือเก่า คอยเฮ็ดคอยนั่นไป บ่ได้เร่งบ่ได้รีบ เฮ็ดไปเรื่อยๆ
เรียกสวยนะมาเนี่ยสาบุญ
ได้มื้อเท่าใดก็เอาบ่เก้าเอ้ย
เลย
บ่ได้ว่าสิมาจัดมาจ้อเพื่อสร้างแก้วเพิ่นสิเฮ็ดทั้งนั้น ได้มื้อละรถก็เอาเนาะผู้เป็นพ่อเฒ่าก็ได้
ว่าดอกได้มือละรถ
ถึงเทื่อเฮาค่าก็เอ้ยมื้อนี้ค่าเลยก็
เลย
บ่ได้เฮ็ดอันนี้ ก็อยู่ที่เจ้าหั้นแหละเจ้าจะเฮ็ดไว้ก็แล้วแต่
เลย
ใครอยู่ขี้ดินอ่อนเนาะ
แม่น
ถ้าถึงมันแดดนี่บ่ไหวเด้
อืม พอมาเลย
ดีทอนบ่แดดปานใดมื้อนี้
พอแล้วปะ
ถามนี้ได้ทำเด้อ
แดดกับพุ่นแหล้วหาข้าวตามห่มไม้แถวนั้นพุ่นแหละ
<laughs> ขุดน้ำป่าไม้ก็มีหางไม้ก็ขุดยากอีกได้
โดย พาพี่พอดีพาพี่พาน้องมาเลาะป่าเลยมานี่
<laughs> มาหาเก็บเห็ดบ่ <laughs>
<laughs> เลาะป่าหาเห็ดเลย
เออ ผู้ได้บางมันโนนทางเด็กน้อยทางลูกเจ้าโอ้โหเพิ่น
โดย
มันแข็งบ่แถวนะ
แข็ง
บ่อนโนนผัดแข็งเนาะ
เดี๋ยวก็ยังสิขุดคือเก่าแหละคอยขุดไปเรื่อยๆ
แม่นเพื่อสิเต็มเฮือนบ่ได้ง่ายปานใดได้
แถวนี้น่าจะได้ขุดปั๊บพี่จะเพียงบ่แหละ
อ๋อแม่นได้นี่ ดีได้เพิ่นยังให้
โดย
คันเพิ่นบ่ให้นี่บ่แฮงนะเจ้าจักสิไปหาทางใด เพิ่นยังให้อยู่ก็ดีอยู่
เอาไปหาทางไกลแห้งเต็กแห้งซ่าเนาะ
แม่นแม่นอยู่
นี่ดีกว่าอยู่ใกล้นะ
แม่นอยู่ เต็มแล้วบ่
โดยเต็ม
เอาใส่ลายแล้วยันรถหักได้ พ่อเฒ่ากับลูกเคย
ตัดรถก็เสียงดังเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
เอารถก็เสียงดังแล้วเนาะรถ <laughs> โอ้ยลูกชายเพิ่นก็ได้ อย่าขึ้นได้อีหล่าโอ้ มื้อละนึกน้อยๆคันเฮ็ดแต่เช้าได้อยู่มื้อละห้องเนาะ
โดย ยันได้อยู่มื้อละห้องหรือห้องมื้อละห้องครึ่งนี่แหละ
แม่นมื้ออื่นก็ตื่นเฮ็ดแต่เช้า
โดย
คันฝนบ่ตกก่อน
มื้อเช้านี่ข้าฝนตกมื้อเช้านี่แป๊ะ
แม่นฝนตกแต่เช้ามื้อเช้า เราก็มาอัปเดตเบิ่งเนาะว่าทางเบาเก้าเพิ่นนี่พุ่นแหละ ไปเบิ่งน้ำกันไปติดตามเบิ่งน้ำกันพุ่นแหละทั้งเฮือนน้องไอเดีย ทางบ่าวเก้าก็ขับรถมาเลย มื้อนี้เพิ่นก็เฮ็ดเวียกสวยแหน่จักหน่อย ก็เลยบ่เต็ม
จิบเลยค่ะ จิบมันก็ ที่ไรที่ตามพูดมา
อีละ สบายดีลูก
สบายดี
เดี๋ยวสบายดีไผหมู่จะบ่น่ะน้องน้ำน้องพลอย
สบายดีเด้อ
อันนี้ไปอีละทั้งคนสิเอาขี้ดินลงลูก
เรามาจับคู่
ใส่มาเบิ่งดูให้ป้าเบิ่งดูลูก ใส่ ใส่ใส่หันหลังมา โอ้ โต ลูกบ่เก้า มียังเฮ็ดล่ะนี่
เอามาจับ
น้ำมักจับโคตรบ่ลูกบ่ โอ้ น้องอีเดียขนมแม่บุญอยู่ในถุงแมวไว้ชมนึงมาปั่นกันเด้อมาปั่นกันผู้ละโตเด้ออันเด้อเด้อ
เฮ็ดชิมา
เฮ็ดหมากบ่ เดี๋ยวไปเอาขนมมาแบ่งกันน้ำกระถงแม่บุญเด้อ
มาเดียวเฮ็ดเอาปุ่น
อ๋อใครเรียกดื้อ น้อย ไปป้าไปชอบ
เอาเนี่ย คันว่าตั้งใจเฮ็ดกะคักกะจักมือบ่ก็
ก็ประมาณ 4 3-4 มื้อนี่แหละ4 มื้อ 5 มื้อแล้วปะ
โดย อ่ะเท่าใดมื้อก็เฮ็ดไปเรื่อยๆได้เท่าใดก็เอาเท่านั้นแหละเนาะ บ่ได้บักบ่ได้แวนดอก เฮ็ดได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้น ทางพ่อเฒ่านี่ก็บ่มั่นปากเนาะเจ้า
แล้วพ่อเฒ่า
เออ
คนบ่ปากบ่ได้แล้ว
คักได้แบบนี้
เงียบเลย
สงสัย <laughs> ย่านลูกเคยได้ใช้พ่อเฒ่าอยู่ แบ่งกันลูกผู้ละอัน แบ่งกัน ปันกัน
บ่เคยก็บ่กล้าดอกใส่พยายามเป็นบาปเนาะ
บ่กล้าใส่บ่
โดย
กล้าแต่บอกบ่
อย่าเป็นบาปแล้ว
พ่อเฒ่ากับลูกเขยมันถือกันแท้เนาะ ฮะ ถ้าขี้ดินอ่อนเนี่ยเนาะก็ขุดได้ไวอยู่
แม่น
เพราะบ่ถือได้ว่าก้าวที่ถือ หากก็ได้จักรถก็จะว่า
หกรถนี่
หกรถยามแม่ล่ะทิว ประมาณ10รถ กันบ่กลัวเนาะ
อีก4รถน่าสิเต็ม
บ่เต็มก็แบบว่าเฮาก็เฮ็ดให้มันสูงขึ้นจักหน่อยเพื่อฝนตก ค่อยเป็นค่อยไปนี่แหละเนาะ ทางพ่อเฒ่าก็ได้ บ่ปากบ่เว้าลูกเคยพาเฮ็ดค่ำเช้าค่ำก็สิเฮ็ดจนค่ำหมดแล้ว <laughs> ทางพ่อเฒ่าก็ได้
แม่ลบไม่เว้า
<laughs>
บ่จักแน่สิล้มบ่จักแน่สิเว้าเพิ่นว่าซี่แหละ
เออเว้าบ่เป็นดิ
เลย เห็นกล้องก็ตื่นเต้นกับพอแห้งแล้วเพิ่นว่า
ว่า ย่านบ่ได้เข้าย่านบ่เข้ากล้องก็บ่แห้งบ่ เข้าแล้วแหละกล้องมันสิไปไส
สิอายหยังกล้องเนาะสะบุญ
โดย
บ่เก้ายังสิ้นกล้องบ่เก้าก็ได้
แม่น มีคนว่า FC ว่าบ่าวเก้านี่มีอันราศี YouTube จับว่าซะ อยากแนะนำให้บ่าวเก้าอันสร้างช่อง YouTube เด้ว่าซั่น
เลย ขอบใจนะพี่น้องเอ้ย
โอ้พ่อเฒ่าเคยเบิ่งซ้ายบ่ อ๋อ
ปลาปัจจุบันผู้ได้ผัด
แล้วบัดนี้ค้าลูกเคยบัดนี้ เอ้า
มาเดี๋ยวน่าจะได้บ่ เช้าจะหน่อยก็ได้ พักจะหน่อยเช้า
อ๋อ
เดี๋ยวสิลุยดอก
โดย นี่เฮาก็มาอัปเดตเบิ่งพี่น้องเลยว่าเพิ่นเฮ็ดได้ส่ำใดแต่ละมื้อ ฝนฟ้าอากาศก็ ยามมันแหละ
ตกใส่กับแห้งพอดีคักเลยแจกผักกันยังเลยนะ
ดินก็ดินทรายเนาะ
แม่น
มาทางนี้
ดินก็คือแน่ดีแล้วนี่นะ
แม่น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 
เพราะว่าดินบ่ได้เป็นก้อนโขลกขะเหล่เด้
แม่นคัก มีแต่ฝนตกใส่แล้วก็เจ็บลง
เลย
คันว่าเฮ็ดแต่เช้าเต็มแล้วนี่เพราะว่าจนเที่ยงเลยเนาะ
แม่น
จนเที่ยง
ฮอดว่าก้าวเขาสิบ่ได้เฮ็ดเวียกซับบัดนี้นะคิดว่า
เฮาก็บ่เป็นหยังอันนี้เฮาเมื่อยเฮาก็พักผ่อน
เลย
ก็บ่เป็นหยังดอก
ดีแต่คนเศร้าให้สักพักมันเดี๋ยวเขาว่า
คอย
ไปเฮ็ดเวียกก่อนนะดีกว่าบ่เฮ็ดนะเดี๋ยวเขาว่า
คอยเป็นคอยไป
เลย
ได้มื้อเท่าใดก็เอา ดีกว่าอยู่ซื่อๆ
เลย
ไป ฮ่าจ้ะฝนฟ้าสุนันทาพี่น้องเอ้ย ตะเว้นค่อยค่ำลงแรงแล้วมีแต่สิกลับแล้วสังสบุญก็ได้ มื้อหน้าพุ่นแหละสิมาใหม่ ทางแป้นนี่เพิ่นก็มีแต่เก็บไว้ดีๆแล้วบ่เก้า
เลยเลย
เพราะว่าเพิ่นยังสิได้ใช้อีก
แม่น
พวกปูนพวกหยังก็เบิ่งในเด้อเจ้าแท้ผู้อยู่ใกล้เด้อ
เลยเลยครับผม
รบกวนทั้งบ่เก้าคือเก่า <laughs> จักเสียดจักใด
บ่ได้รบกวนแล้วครับผมเลย
โดย
เก็บบ่กรรมของพ่อของหลานก็ซ้ำของตัวเองนั่นแหละเนาะ
โอ้โดยต่างซอยกันก็แม่นเนาะ
แม่น แต่ก็บ่เก็บบ่กำเดี๋ยวพี่น้องเพราะว่าอ้าวบ่กล้าไปจักคือบ่เมียนบ่ว่าเอาอีกแล้ว
<laughs> ปูนเปียกแล้วว่าติ
โดย
โดย ข่อยคำลงแรงแล้วพี่น้องเอ้ย พูดแหละ
งัวควายเข้ามาเคาะแล้วต้องเก่งต้องเก่งเลย
แม่นข่อยก็สิได้ขอโตกลับก่อนบ่ก้าวเอ้ยบัดนี้
โดย
มืดฟ้าสนาฝนมาแล้วยัน
สาบุญ
เมื่อบ่ฮอดเด้พุ่นว่า
โดย
โอ้ป้าเบิ่งนี่ มันสิโยดทับหัวได้บ่เฒ่าเอ้ย ทั้งฟ้าที่โยดทับหัวเจ้าได้
เริ่มสิลงเม็ดได้สาบุญเด้
แม่นบ่
แม่น
โดยอาจังสั้นข่อยขอโตกลับก่อนเด้อ
โดยสาบุญ
โดยเดี๋ยวมื้ออื่นพุ่นแหละจังมาพ้อกันนะสบายด
สบายีดี
โดยอ่ะสบายดี ก็โอเคพี่น้องเนาะเฮาก็มาอัปเดตเบิ่งทาง บ่าวเก้าเพิ่นถมเฮือนหรือว่าเอาขี้ดินเข้ามาใส่ห้องเฮือนของน้องไอเดียได้มื้อละเล็กละน้อยก็บ่เป็นหยังค่อยเป็นค่อยไป เฮาก็บ่ได้เร่งรีบเพิ่น เพิ่นเอาได้มื้อนี้มื้อละรถสองรถก็ดีกว่าอยู่ซื่อๆจังใดเฮาก็สิขอโตวกลับซะก่อนมื้อนี้ค่ำแล้ว สำหรับมื้อนี้สบุญขอขอบคุญขอบคุณเด้อไปทางผู้ใหญ่ใจดีและ FC ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปเฮาตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณา สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วแล้วพ้อกันพุ่นแหละมื้ออื่น
ตก
ยังอีล่ะ
เนาะบ่แม่นฝนตกเฮ็ด
แม่บุญสิเมื่อคนเด้อวันนี้เด้อ
เลย
โดยอาบน้ำแล้วบ่มื้อนี้
เลย
ขออวยพรจักบาทดูสิกลับเลย
ขอบคุณขอบคุณเด้อแม่บุญที่เอาขนมมาให้น้องไอเดียความเจ็บบ่หายได้ความไข้บ่ให้มีขอให้เดินทางตลอดปลอดภัยขอให้มันยืนเด้อสา
โดยอีหล่าคือกันเด้อเป็นคนหู้ผู้ดีเด้อนางเด้อ
โดย
เดี๋ยวมื้อหน้าแม่สิแวะมาเล่นน้ำใหม่ลูกเด้อ
โดย
โดยมื้อนี้แม่บุญค่ำแล้วกลับแล้วสบายดีลูก
สบายดี
โดยอ่ะสบายดีเด็กๆเด็กน้อย ทูเอาสบายดีเอาสบายดี
สบายดี สบายดีสบายดี
นกมือเป็นบ่เจ้า ทูดู
สบาย
นี่ โอ้ย อ่ะประตูสิหนึ่งเข้าบ่อันนี้
โดย
โดยอ่ะเฮาเมื่อก่อนเด้อประตูเด้อ
สบายดีสาบุญโดย
โดยอีหล่ามาจุไฟไหมล่ะ ให้ประตูจุไฟหันควันสิเข้าตาประตูได้ลูก
ได้แล้ว
อ่ะให้หลานจุประตู
เป็นมาละ
จุไฟหนึ่งเข่าเลยล่ะเด้ออย่าเล่นหลายเด้อ
พอจะขีดเธอเลยก็นี่รู้ได้
ซอยพอตู้เด้อลูกเด้อ
นั่นอย่าเฮ็ดนั่นอย่าเฮ็ดนั่นมันสิเทือนมันแตกลูก
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
พอขีดเสร็จแล้วก็ปุ๊บนี่เราแล้ว
อ๋อ อ่ะพอขีดใส่กันอีหล่าคั่วเด้อหนึ่งเข่าเด้อล่ะเด้อ แม่บุญสิกลับก่อนคำเลย
โดย นี่ติดแล้วก็นี่แล้ว
นี่เพิ่นดังไฟแล้วพี่น้องเลยอ่ะไปแล้วพี่น้องเลย พ้อกันพูดละในคลิปต่อไปสบายดี